ก็สวัสดี FC นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะของงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ แอดก็จะมา ลง2ตัวบนค่ะ จาก เด่น10หน่วยบนนะคะแอดจับ10หน่วยบนมา ให้เพื่อนๆเลยแล้วจะได้ตามจับเด่นตามใจของ FC เลยนะคะเด่นตาม อันนี้นะคะ คิดว่าเห็นนะ เดี๋ยวแอดอ่านให้ฟังเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเลื่อนให้ดู ก็ทั้งหมดเลย11สำนักนะคะ11สำนัก ก็มีหนุ่มโคราช แอด K13 หนุ่มนาว่า อินทรีพเนจร บันทึกลูกผู้ชาย แอดกรมเกตนุช หลวงปู่ชัย ปรีชาโจ แอดจิรนันท์แอดจิรนันท์นี่จับเป็น2ตัวนะคะแต่แอดเอามาเป็น มาจับเป็น10หน่วยให้แต่เขาจับ2ตัวบนแล้วก็ รัชนกนี่ก็เขาก็จับ2ตัวบนแอดก็มาแยกเป็น10หน่วยบนเด่น10หน่วยบนนะคะ ก็ แอดก็ จับ คือตามแต้มเลยเนี่ย ก็จะได้0ชนกันที่7สำนัก0ชนกันที่7สำนัก1ชนกันที่8สำนัก2ชนกันที่8สำนัก3ชนกันที่6สำนัก4ชนกันที่4สำนัก5ชนกันที่4สำนักแล้วก็6ชนกันที่4สำนักนะคะ7ชนกันที่2สำนัก8ชนไม่ชนกับใครเลยกัน1สำนัก9ชน3สำนัก ก็ เราก็จะได้เด่นบนเด่น10หน่วยบนนะคะ เลื่อนให้ดูเนาะเพื่อนๆเห็นชัดไหม จาก11สำนักให้ชนกันที่เด่นสุดนะคะชน8สำนัก1กับ2ค่ะ ลองชนกันที่7สำนักคือ0นะคะลอง การหลุดนะคะชนกันที่6สำนักคือ3ค่ะ แล้วก็ที่เหลือนี่เดี๋ยวเราจะมาจับเป็นชุด3ตัวให้นะคะ ก็แอดก็จะตั้ง อีกใบหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะเอาไปอีกใบหนึ่ง จาก เด่น10หน่วยบนนะคะก็จะเขียนอีก1ใบ ก็จะเขียนอีก1ใบเนาะ ก็1กุมภานะคะ66ค่ะ เดี๋ยว ใช้ปากกา สีดำเนาะ จะเห็นชัดกว่าสีแดง เด่น10หน่วย บน11สำนักเรายกมาจากใบเมื่อกี้เนาะ ชน เห็นไหมเพื่อนเห็นชัดไหมคะ ชน8สำนัก1 2ชน7สำนัก0ชน3สำนัก3ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาจับ ชุดนะคะ เราก็จับ ชุดตามสูตรโต๊ดไปก่อนตามชุดเต็มไปก่อนเนาะก็จะมี1นะคะแอดก็จะจับ0 1 1 3 1 4 1 6 1 8 1 2 1 5 1 7 1 9ต่อมาก็2นะคะ เห็นไหมเอ่ยเพื่อนๆเห็นเนาะ ก็จะมี20อันนี้คือมันจับไปแล้วก็ไม่ต้องไปจับซ้ำเนาะมันจะหลายชุด ยังไม่ปักหลักนะคะเนี่ยเดี๋ยวหา10หน่วยมาตัด ในคลิปต่อไปกันเนาะก็มี20 21ไปแล้ว ก็มี23 24 25 26 27 28 29อันนี้คือเด่นนะคะจับเต็มสูตรไว้ก่อนเลยเดี๋ยวจะเอา เลขที่ชนจากเด่น10หน่วยที่เหลือนะตัวรองๆเอามาตัดเป็นชุดเด่นนะคะอันนี้ แอดตั้งให้แอดตั้งก่อนเลยเนาะต่อมาลองนะคะ เด่น10หน่วยรองคือ0ค่ะชนกันที่7สำนักนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็มาจับ03 04 05 0 0 6 0 7 09 08 09จับเต็มเลยนะคะ ที่เหลือ คือข้างบนตอนนี้ก็การหลุดเนาะ เดี๋ยวก็มาเน้นชุดเต็มให้เพื่อนๆการหลุดก็คือ3ค่ะชนกันที่6สำนักค่ะเขียนผิด3ชนกันที่6สำนักนะคะ ก็จะมี23 23ก็ไปแล้ว03ก็ไปแล้ว13ไปแล้ว ก็จะเหลือ53อันนี้เอาในสูตร ที่ว่าเลขมาบ่อยดีกว่าเนาะ53 73 93 83ทีนี้เราก็จะเอาเลขที่เหลือเนาะก็มีชนกันที่ เดี๋ยวนะแอดเอาไปไว้ไหนกันใบนั้น เอาเลขที่ว่า ชนกันที่4สำนัก นักก็มี4 5 6 4 5 6นะคะ แล้วก็ชนกันที่7ที่3สำนัก ก็คือ9ค่ะ เราก็จะเน้นชุดที่ติดอันเนี้ยเนาะ อันนี้จะเน้นก่อนเลยนะเน้นตัวเด่นก่อนนะก็คือ13 10 12นะคะ แล้วก็20 23 30อันนี้คือเด่น10หน่วย4ตัวเนี่ย อันนี้เน้นเลยนะคะเน้นเลย เดี๋ยววงไว้ให้เลย ก็ดูตามนะคะอันนี้เด่น5ชุดแล้วก็ลองนะคะ ลอง03นะเพราะว่าติดตัวรอง0ต่อมาก็ เป็นชุด ติดกับตัวที่ชนน้อยนะคะเป็นตัวกันไปเลยเนาะก็มี14 16 15ค่ะแล้วก็19เดี๋ยวแอดให้ชุด3ตัว3ตัวตรงต้นนะคะเดี๋ยวลงในคลิปหน้าจะเอาเนี้ยไปใส่นะคะ แล้วก็มา24 25 26 29 กันหลุดก็ตัวรองก็จะมี04 05 09 06กันหลุด มี39 35โอเค ที่วงไว้นี่คือเด่นนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวรองเนาะเพราะมันอยู่ในเด่น10หน่วย ที่เด่นชนมากที่สุดเนี่ยตัวนี้ตัวเป็นตัวรองเลย อันนี้ก็เป็นตัวกันนะคะเนี่ย กันหลุดก็มีแค่2ชุดอันนี้ตัวรองอันนี้เด่นเนี่ยที่วงนะคะ ก็ คิดว่าเพื่อนๆเห็นเนาะ แอดก็กล้องแอดก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เห็นไหมคะ ก็เลื่อนให้เนาะช้าๆอ่ะ เดี๋ยวแอดจะวาง คลิปต่อไปเป็น3ตัวตรงโต๊ดนะคะเพราะว่า3ตัวตรงโต๊ดของแอดนี่ก็เข้ามา4งวดติดๆเนาะ เดี๋ยวเลื่อนให้ดูนะคะเดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆบอกโอ้ยแอดมองไม่เห็นอะไรค่อยๆเลื่อนนะคะ นี่แอดก็มองดูในกล้องคิดว่าเห็นชัดเนาะ โอเคเนาะ ก็จะเอา2ตัวในนี้ไปเน้นในชุด ไปเน้นอยู่2ตัวท้ายในชุด3ตัวตรงโต๊ะของแอด ก็เพื่อนๆก็รอดูชุดที่2นะคะเพราะว่าเข้ามา4งวดติดแอดทำคลิปมา เพิ่งทำเป็นคลิปใหม่นะคะ ทำมา4งวดก็ไม่หลุดเลยเข้า4งวดเมื่องวดที่แล้วเข้า3ตัวตรงเลยนะคะ ก็เดี๋ยวแอดจะลงให้ในคลิปต่อไปเนี่ยนะคะอันนี้2ตัวบนก็เพื่อนๆก็จดไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวพอแอดลง3ตัวก็เอามานั่นแต่แอดก็จะดูว่าชุด3ตัวไหนตรงกับ2ตัวที่แอดวางก็จะวางไปเลย โอเคนั้นคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามาดูทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะกดติดตามให้แอดด้วย ขอบคุณค่ะ